สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาปลูกข้าวโพดตาสอนแดงกันนั่นเองนะคะเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีเพื่อผลผลิตที่ดีกว่า วันนี้เรามากับน้องข้าวโพดมากมายหลากหลายสีสันแบบนี้ โอ้โหดูนี่ค่ะดูใกล้ๆนะคะ อันนี้คือขาวม่วง violet white นะคะขาวม่วง violet white นะคะ เห็นไหมคะว่าสีม่วงสีขาวเนี่ยนอกจากจะสวยงามแล้วนะคะ ยังมีประโยชน์อีกด้วยนะคะ มีทั้งแอนโทไซยานินนะคะ แล้วก็มีทั้ง คาร์โบไฮเดรตแล้วก็น้ำตาลที่จำเป็นต่อการเติบโตของร่างกายวิตามินต่างๆนะคะ ตัวนี้เป็นข้าวโพดหวานจัมโบ้สวีทดูค่ะ ให้ดูเมล็ดใกล้ๆนะคะ นี่น่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะ นี่ดูสองสีพร้อมกันนะอ่ะเดี๋ยวดูนะ นี่เป็นไงคะข้าวโพดอันดับหนึ่งต้องสอน ข้าวโพดอันดับหนึ่งต้องสอน เมล็ดพันธุ์คุณภาพดีต้อง เมล็ดคุณภาพดีต้อง เมล็ดพันธุ์คุณภาพดีต้องสอนแดงนะคะ เรื่องข้าวโพดไว้ใจใครไม่ได้ ไว้ใจเราได้แน่นอนนะคะ มีปัญหาอะไรสามารถติดต่อได้ตลอดเวลาเรามีเจ้าหน้าที่อยู่ทุกพื้นที่เลย มาวันนี้เราจะมาปลูกข้าวโพดกันนะคะ นี่เลย เรามีทั้งข้าวโพดข้าวเหนียวและข้าวโพดหวานนะคะ ความแตกต่างระหว่างข้าวโพดข้าวเหนียวแล้วข้าวโพดหวานนะคะ ก็คือหนึ่งเลยในเรื่องของรสชาตินั่นเองนะคะข้าวโพดข้าวเหนียวเนี่ยเขาจะมีความเหนียวนะคะ แล้วก็มีความหวานแต่ว่าน้อยมากๆ แต่ว่าถ้าเป็นตัวน้องข้าวโพดหวานอย่างตัวจัมโบ้สวีทของเราอย่างเงี้ยก็จะมีความหวานค่อนข้างมากนะคะ ระยะเวลาต่างกันมากไหมตัวนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวอย่างนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 65 วัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้องข้าวโพดหวานนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 75 วันนั่นเอง ต่างกันแค่ระยะเวลาแต่บอกเลยว่าวิธีการปลูกและเพาะกล้าง่ายมากๆเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้เราขอเป็นตัวนี้ละกันนะคะข้าวโพดตัวใหม่ล่าสุดนะคะข้าวโพดเทียนหมื่นฝัก ปลูกหนึ่งไร่ได้หมื่น ปลูกหนึ่งไร่ได้หมื่น นะปลูกหนึ่งไร่ได้หมื่นฝักกับข้าวโพดเทียนหมื่นฝักจากเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีตราสอนแดงนั่นเองนะคะอ่ะเราได้เมล็ดพันธุ์คุณภาพดีแล้ว นอกจากนั้นนะคะ เรายังจะต้องเตรียมอุปกรณ์ที่ดีเช่นเดียวกัน มาเริ่มกันที่ นี่เลยค่ะเพาะกล้าสำคัญมากดูใกล้ๆได้เลยนะคะตัวนี้ก็คือพีทมอสนั่นเองเป็นวัสดุที่เหมาะสำหรับการเพาะกล้ามากที่สุด ไม่ได้หมายความว่าไอ้นั่นไอ้นี่นี่ปลูกไม่ได้หรออันนี้ปลูกไม่ได้หรอไอ้นี่มันหายากยากอย่างเงี้ยฉันหาไม่ได้หรอกอ่ะได้ค่ะ ดินถุง5ถุงร้อย8ถุงร้อยใช้ได้หมดนะคะ หรือว่าใครที่แบบใครจะลงแปลงเลยก็ลงแปลงได้เช่นเดียวกันแต่แนะนำให้ยกร่องนิดนึงนะคะ ยกร่องก่อนปลูกสักนิดหนึ่งมาค่ะนี่เราก็จะมีปลูกง่ายๆที่บ้านเราก็จะต้องมีตัวนี้นะคะตัวนี้นั่นก็คือถาดปลูกนั่นเองถาดเพาะกล้านะคะใครไม่มีถาดแบบนี้สามารถใช้เป็นถาดพลาสติกก็ได้นะคะหรือว่าใช้เป็นถ้วยอะไรที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะมาเพาะกล้าแบบนี้ได้อันนี้เราจำลองมาให้ดูเนาะมาดูภาพรวมกันดีกว่า นี่ค่ะอันดับแรกนะคะเราจะนำพีทมอสนะคะตักค่ะ ดูด้านบนนะคะใส่ให้เต็มตัวเพาะกล้านี้เลยนะคะเต็มแล้วเห็นไหมเอ่ย นี่เต็มแบบนี้เราจะไม่กดนะเราจะไม่ให้ดินน้องเขาแน่นเนาะเพราะว่ารากจะเดินได้ไม่ดีเราจะกระทุ้งกระทุ้งเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะอย่างนี้ ตึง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 2 3 ที4 ทีพอนะคะกระทุ้งแบบนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราหยิบเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีตรา เมล็ดพันธุ์คุณภาพดีตรา เมล็ดพันธุ์คุณภาพดีตราสอนแดงนะคะในซองฉลาดพร้อมปลูกนั่นเองนี่นะคะฉลาดยังไงบอกทุกอย่างทุกสิ่งที่อยากรู้นะคะไร้ข้อคำถามและข้อกังวลสงสัยมาดูที่ด้านมุมซองนะคะจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ปลูกใช้ระยะเวลากี่วันความยากความง่ายนะคะของเรานะคะด้านหลังซองจะบอกวิธีการปลูกแบบคร่าวๆไว้ให้ทุกท่านแล้วหากมีข้อสงสัยก็ติดตามร้านของเราไว้นะคะจะมีคลิปดีๆแบบนี้มาบ่อยๆเลยนะคะเปิดมาด้านใน คุณประโยชน์โอ้โหฉลาดไหมล่ะคะฉลาดตั้งแต่ปลูกยันเก็บยันกินน่ะบอกยันประโยชน์นะคะแล้วก็เวลาที่เหมาะสมในประเทศไทยที่จะปลูกพืชนั้นๆได้เนาะด้านหลังซองฟอยล์นี้นะคะจะมีวิธีการใส่ปุ๋ยบอกทุกท่านด้วยนะคะมือใหม่หัดปลูกไม่ต้องกลัวเลยกับซองฉลาดพร้อมปลูกนะคะที่ร้านเราพร้อมส่งมากๆวันนี้เรามาปลูกกับข้าวโพดเทียนหมื่น ข้าวโพดเทียนหมื่นจากเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีตรา เมล็ดพันธุ์คุณภาพดีตรา เมล็ดพันธุ์คุณภาพดีตราสอนแดงนะคะมาเริ่มฉีกซองกันเลยค่ะ หลายท่านอาจจะมองไม่ชัดเจนนะคะอันนี้คือเมล็ดข้าวโพดนั่นเองเหมือนในซองเลยเนาะแต่อยากให้ดูใกล้ๆสักนิดหนึ่ง อาจจะให้ดูความแตกต่างระหว่างเมล็ดข้าวโพดข้าวเหนียวและเมล็ดข้าวโพดหวาน นี่นะคะ เห็นความแตกต่างไหมคะใครเห็นความแตกต่างเลย ให้ทายว่าตัวไหนข้าวโพดหวานตัวไหนข้าวโพดข้าวเหนียว มีใครทายว่าอะไรบ้างคะตัวซ้ายเป็นอะไรคะ ตัวซ้ายเป็นข้าวโพดหวานถูกต้องค่ะ เราจะรู้ได้อย่างไรนะคะว่าเมล็ดไหนเป็นข้าวโพดหวานเมล็ดไหนเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะเมล็ดที่เป็นข้าวโพดหวานเนี่ยถ้ามีความหวานนะเขาจะยุบเนาะเขาจะยุบตัวลงอย่างนี้นะคะก็คือมีความหวานอยู่ด้านในนั่นเองส่วนข้าวโพดข้าวเหนียวที่มีแป้งเยอะกว่านะคะก็จะเป็นตึงๆแบบนี้นะคะตึงๆกลมๆเนียนๆแน่นๆแบบนี้นะคะแต่ทั้งสองอันก็คือเมล็ดข้าวโพดที่ใช้ได้หลายท่านเอ๊ะเปิดมาทำไมเมล็ดข้าวโพดฉันบุบบิบบูบี้แบบนี้ดูใกล้ๆอีกทีนะคะ ทำไมเมล็ดฉันบุบบิบบูบี้แบบนี้ ตัวนี้ไม่ใช่เมล็ดไม่ดีนะคะ ตัวนี้เป็นเมล็ดดีนะคะ แต่แค่เขามีความหวานเขาเลยบุบบิบบูบี้ หน้าตาไม่เหมือนข้าวโพดข้าวเหนียว อันนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะทราบก่อนจะปลูกนะคะ จะได้ไม่สงสัยแล้วก็จะได้ไม่แบบเอ๊ะมันเสียหรือเปล่า มันไม่เสียนะ มันเป็นแบบนี้ของมันนะคะ มาเราจะมาเทเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดเทียนหมื่นฝักเห็นไหมคะ เทียนหมื่นฝักเป็นข้าวโพดข้าวเหนียว เป็นข้าวโพดข้าวเหนียว ฉะนั้นเมล็ดจะมีความกลมเนียนแข็งๆแบบนี้ ความพิเศษก็คือปลูกหนึ่งไร่ได้หมื่น ปลูกหนึ่งไร่ได้หมื่น ทำไมถึงปลูกหนึ่งไร่ได้หมื่นฝักเรามาเล่ากันสักนิดนึงก่อนลงเมล็ด ตัวข้าวโพดเทียนหมื่นฝักนะคะ ปกติแล้วข้าวโพดหนึ่งต้นเราจะได้ข้าวโพดที่สมบูรณ์หนึ่งฝัก นอกนั้นจะเป็นฝักแอ้ ฝักแอ้ก็คือจะเป็นข้าวโพดอ่อนนะเป็น baby corn ไปนะคะ เป็นฝักที่แบบว่าไม่ได้ต้องการอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวเทียนหมื่นฝักเนี่ยเรารับประกันเลยว่า 8-90% เลยนะคะ 1 ต้นจะมี 2 ฝักปลูก1ไร่ได้หมื่น ปลูก1ไร่ได้หมื่น ปลูก1ไร่ได้หมื่นฝักกันไปเลย แต่วันนี้เราปลูกอยู่บ้านอันแนะนำนะคะ ใครปลูกข้าวโพดที่บ้านปลูก 20 ต้นขึ้นไป ปลูกให้ได้ 20 ต้นขึ้นไปบางคนแบบทำไมปลูกแล้วข้าวโพดฟันมันหล่อวะอะไรอย่างเงี้ยทำไมมันไม่เต็มฝัก เพราะว่าปลูกน้อยเกินไปการผสมนะคะ ตัวไหม ตรงนี้เนาะ ตัวไหมตรงนี้เนาะก็คือ1ไหมก็คือ1เมล็ดนั่นเองนะคะ มาหยอดเมล็ดข้าวโพดกันในใกล้กันนะคะ มาหยอดเมล็ดข้าวโพดกันใกล้ๆเนาะ นี่คือดินของน้องนะคะ น้องจะวางไปเลยค่ะ น้องจะวางไปเลยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ หนึ่งหลุมหนึ่งเมล็ดก็พอค่ะ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์ที่งอกดีต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ตรา เมล็ดพันธุ์ตรา คุณภาพดีทุกเมล็ดต้อง เมล็ดพันธุ์คุณภาพดีทุกเมล็ดต้อง เพราะฉะนั้นอันจะใส่แค่หลุมละ1เมล็ดเท่านั้นนะคะร่วง <laughs> วางไปบนหน้าดินแบบนี้ แล้วนำพีทมอสนะคะ กลบ กลบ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 แบบนี้นะคะ แค่นี้เองง่ายไหมคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะรดน้ำนะคะ แนะนำเป็นบัวรดน้ำหรือฟล็อกกี้ในช่วงแรก ถ้าใครปลูกในแปลงนะคะ ไม่จำเป็นนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมานั่งเพาะกล้าก็ได้นะคะ สามารถหยอดเมล็ดแล้วก็เอาดินกลบได้เลยนะคะ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีตราสอนแดง ปลูกยังไงยังไงก็งอก งอกดีต้องสอน งอกดีต้องสอน เมล็ดพันธุ์คุณภาพดีงอกดีต้องสอนแดงเท่านั้นนะคะ วันนี้น้องเทียนหมื่นฝักเราก็พร้อมแล้ว ถามว่ากี่วันน้องจะโตขนาดนี้ดูต้นกล้าใกล้ๆค่ะ ตัวนี้น้องอายุ 10 วันเท่านั้นเอง น้องมีอายุ 10 วันนะคะ ระยะเวลาการปลูกก็ประมาณ 2 เดือนกว่าๆเนาะอันนี้น้องอายุประมาณ 10 วันเนาะก็พร้อมที่จะย้ายกล้ากันแล้ว เดี๋ยวเรามาย้ายกล้ากันเลยดีกว่า ขออนุญาตหากระถางที่เหมาะสมสักครู่นะคะ ตัวนี้ใช้กระถางที่เล็กลงมาจากพืชอื่นๆได้เนาะปกติเราใช้กระถางกันอยู่ที่12 นิ้วดูใกล้ๆนะดูใกล้ๆนะ อันนี้คือกระถาง 12 นิ้วประมาณข้อศอกเนาะจากที่บอกไปที่คลิปที่แล้วเนาะสำหรับพืชตัวอื่นๆแต่สำหรับน้องข้าวโพดนะคะเราจะใช้ที่เล็กลงมาอีกนิดนึงเนาะประมาณ10 นิ้วนะคะเป็นกระถางประมาณ10 นิ้วไซส์ก็จะมินิลงมาวิธีการผสมดินนะคะวิธีการผสมดินก็คือเราจะใช้ทั้งหมด3อย่างแบบนี้นะคะพระเอกของเราก็คือพีทมอสนั่นเองนะคะพีทมอสนะคะเป็นมีสารอาหารเพียงพอนะคะสำหรับต้นกล้าระยะเริ่มแรกเพราะฉะนั้นเรายังต้องใส่ปุ๋ยเหมือนเดิม ต่อไปมะพร้าวสับนะคะช่วยอุ้มน้ำแล้วก็ทำให้ดินโปร่งซุยนะคะถึงแม้ไม่ได้รดน้ำก็ยังจะมีความชุ่มชื้นตัวสุดท้ายนะคะก็คือขุยมะพร้าวนั่นเองเจ้าน้องขุยมะพร้าวนี่นะคะจะช่วยให้ดินโปร่งร่วนซุยแล้วก็รากเดินได้ดีนะคะหลายๆบ้านแบบปลูกทำไมแคะแกนอะไรอย่างเงี้ยดินมันแน่นนะคะเพราะฉะนั้น3ตัวนี้ผนึกกำลังกันนะคะดูภาพรวมเลย3ตัวนี้ผนึกกำลังกันยังไงก็ได้ดินปลูกที่ดีแน่นอนนะคะ มา เรามาต่อกันที่ ขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เราจะผสมทั้ง3อย่างนะคะเข้าด้วยกันเนาะผสม ตัว พีทมอสนะคะมะพร้าวสับแล้วก็ตัวขุยมะพร้าวลงไปนะคะ สมมุติว่าผสมออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไร อันนี้มีที่ผสมไว้แล้วนะคะก็จะ ง่ายต่อการ ปลูกเลยนะคะทำไมเราต้องผสมดินก่อนปลูกซื้อดินถุงมาปลูกได้ไหมบอกเลยว่าซื้อได้นะซื้อได้นะคะซื้อดินปลูกก็ซื้อได้ไม่จำเป็นว่าจะต้อง ขี้เกียจผสมอ่ะอยากทำอะไรง่ายๆอ่ะซื้อดินปลูกมาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มา เนี่ยคะวิธีการก็คือใส่ดิน1ส่วน มะพร้าวสับ1ส่วนขุยมะพร้าว1ส่วนทุกอย่าง1หมดนะคะตามไซส์กระถางผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะอันนี้ก็คือกระถางไซส์10 นิ้วนะคะที่แนะนำหรือว่าถ้าใครไปที่ร้านขายอุปกรณ์การเกษตรเขาก็จะมีถุงสีขาวๆเนาะเป็นถุงปลูกใบใหญ่ๆอันนั้นก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะใช้ดีด้วยเนาะให้แนะนำให้ปลูก20 ต้นขึ้นไปสำหรับใครที่ปลูกที่บ้านแต่คนที่ปลูกเป็นไร่อยู่แล้วก็คือต้องยกร่องนิดนึงนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคทางดินด้วยต่อมาเราจะย้ายต้นกล้าลงนะคะ1กระถางเราจะใส่แค่2ต้นเท่านั้น วิธีการดูใกล้ๆนะคะ ถ้าเป็นกระถางพลาสติกอันจะบีบตูดแต่ถ้าเกิดเป็นกระถางกระดาษ ก็สามารถฝังไว้ได้เลยแต่นี้จะจำลองว่าเป็นกระถางพลาสติกนะคะนี่นะคะ มีน้องรากมาแล้วดูใกล้ๆนะคะ1กระถางจะใส่แค่2ต้นเท่านั้นกลบให้มิดนะคะ กลบให้มิดนะคะกลบให้มิดเลย นี่นะคะต้นกล้า นี่คือต้นกล้านะคะวิธีการจับนะคะดูใกล้ๆเนาะ เราจะจับ อันนี้คือต้นกล้าที่เราย้ายมาเราจะจับน้องตรงนี้ไม่บีบนะคะค่อยๆดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็ย้ายลงกระถาง1กระถางใส่2ต้นก็เพียงพอนะคะ1บ้านก็แนะนำให้ปลูก10กระถางขึ้นไปหรือว่า20กระถางได้ก็จะยิ่งดีนะคะเพราะนี่ค่ะอันอยากให้ดูตรงนี้เนาะตัวไหมของเขา1ไหมก็คือ1เมล็ดดูใกล้ๆเนาะ1ไหมเนี่ยหลายคนแบบเอ๊ะเส้นๆนี่มันน่ารำคาญมันคืออะไรนะคะมันก็คือตัวที่เป็นตัวรับเกสรนะคะเป็นดอกตัวที่อยู่บนยอดของข้าวโพดนั้นก็คือเป็นดอกตัวผู้ตรงนี้เป็นตัวเมียนะคะถ้ามันได้รับการผสมที่ติดหมดเนี่ยมันก็จะเป็นฝักสวยแบบนี้เลยแต่ถ้าปลูกน้อยเกินไปการผสมอาจจะยากสักนิดนึงตัวนี้เราช่วยอะไรมันไม่ค่อยได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะปลูกเยอะสักนิดนึงนะคะโอ้โหนี่ค่ะเรียบร้อยแล้วตอนนี้น้องอายุประมาณ10วันเรารออีกแค่ประมาณ50วันเราก็จะได้กินข้าวโพดข้าวเหนียวเรารออีกประมาณ60วันเราก็จะได้กินข้าวโพดหวานกันแล้วนะคะอย่างที่เรารู้กันดีว่า เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดอันดับหนึ่งต้องสอน เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดอันดับหนึ่งต้องสอน หาซื้อได้ที่นะคะ Facebook YouTube Lazada Shopee JD Central นะคะที่ร้าน Good Morning KU Garden นะคะหรือร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วไป อย่าลืมนะคะว่าเรามีทั้งข้าวโพดหวานและข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ตัวนี้2ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าดีมากๆเลยแล้วถ้าปลูกเองทานเองยังไงก็มั่นใจได้เรื่องความปลอดภัยนะคะอยากได้ฝักสวยๆแบบนี้ไหมคะ สวยไหมคะ เมล็ดสวยไหมคะ
สวยค่ะ
สวยนะคะอันนี้จัมโบ้สวีทนะคะจัมโบ้สวีทนะคะ เมล็ดพันธุ์คุณภาพดีตราสอนแดงนั่นเองนะคะทางบ้านมีคำถามไหมคะ ทางบ้านมีคำถามไหมเอ่ย ถ้าเกิดมีคำถามก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับการปลูกข้าวโพดเนาะ
เราสามารถปลูกขาวม่วงกับ ข้าวโพดหวานรวมกันได้ไหมคะ
เราสามารถปลูกขาวม่วงกับข้าวโพดหวานรวมกันได้ไหมบอกเลยว่าปลูกได้นะคะแต่ถ้าเกิดไม่อยากให้เกิดการข้ามผสมแบบว่าเมล็ดสีไปปนกันอย่างเงี้ยแนะนำให้ปลูกห่างกันสักเว้น5วันนะคะเพื่อให้การผสมติดเนี่ยแบบว่าเป็นไปทีละสายพันธุ์ทีละสายพันธุ์แต่ละครอบแต่ละรอบควรจะเว้น5วัน1สายพันธุ์5วันอีก1สายพันธุ์แบบนี้ปลูกได้นะคะแนะนำให้เว้นนิดนึงนะคะจะได้ไม่เกิดพันธุ์ปนนั่นเองค่ะ
ข้าวโพ ต้นได้กี่ฝัก
หนึ่งต้นได้หนึ่งฝักแต่ถ้าเป็นเทียนหมื่นฝักหนึ่งต้นได้สองฝักนะคะปลูกหนึ่งไร่ได้หมื่น ปลูกหนึ่งไร่ได้หมื่นปลูกหนึ่งไร่ได้หมื่น ปลูกหนึ่งไร่ได้หมื่นฝักต้องเทียนหมื่นฝักตราสอนแดงบอกเลยว่าเป็นการพัฒนาสายพันธุ์ข้าวโพดเทียนนะคะให้ทำน้อยแต่ได้มากสุดยอดไหมล่ะสุดยอดปะปลูกหนึ่งไร่ได้หมื่นฝักปลูกหนึ่งต้นได้สองฝัก ปลูกหนึ่งต้นได้สองฝักถึง 80-90% ขนาดนี้ไม่ซื้อได้แล้วนะคะเทียนหมื่นฝักเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีตรา เมล็ดพันธุ์คุณภาพดีตรา คิดถึงข้าวโพดคิดถึง คิดถึงข้าวโพดคิดถึง คิดถึงข้าวโพดคิดถึงสอนแดงนะคะแต่ถ้าคิดถึงเรานะคะก็ต้องมาดูกันบ่อยๆนะคะที่ช่อง Good Morning Shopping ของเกษตรออนไลน์นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เรื่องของน้องข้าวโพดก็ต้องลาไปก่อนน้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ เย้ใครอยากกินข้าวโพด